ครับกราบสวัสดีสมาชิก Jimmy Kon Pert Tang นะครับ วันนี้ก็พามาดูนะครับน้ำหมัก นะครับ เป็นน้ำมังคุดหมักนะครับ เนี่ยครับ น้ำมังคุดหมัก หมักเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ นำใส่ขวดนะครับ เนี่ยผมเอา จาก เนี่ยฮะที่หมักไว้ แล้วก็ใส่ขวด นะครับใส่ขวดเสร็จแล้วก็เอาน้ำประปานะครับมาใส่ไว้ นะครับใส่เพื่อให้เขา หมักต่อไปนะครับ แล้วอันนี้ก็คือน้ำหมักนะครับ สูตรเข้มข้น นะครับเป็นน้ำมังคุดหมักเนี่ยครับ นะฮะ เดี๋ยวเราไปดู น้ำหมัก ไล่กระรอกนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ครับ และนี้นะครับเป็นน้ำหมักไล่กระรอก นะครับ น้ำหมักไล่กระรอก นะครับ ก็มีส่วนผสมหลายอย่างนะครับ ตัวนี้จะเป็นน้ำหมัก นะครับ ที่หมักไว้สามเดือนแล้วนะครับเรามาผสม ตะไคร้หอมนะครับ ตะไคร้หอมแล้วก็ ใบเตยหอม ใบยาสูบ นะครับ ใบยาสูบ เนี่ยครับ วันนี้นะครับคนไว้นะครับ คนไว้แล้วเดี๋ยวจะเอาน้ำนะครับเอาน้ำใสๆครับ กรองใส่ขวดนะครับกรองใส่ขวดไว้เป็นขวดอ่า หนึ่งพันห้าร้อยลิตรเอ๊ะไม่ใช่ครับ หนึ่งจุดห้า ลิตรครับ หนึ่ง หนึ่งลิตรครึ่งนะครับ เดี๋ยวกรองใส่แต่ว่ารอให้เขานอนก้นก่อนนะครับ น้ำหมักไล่กระรอกนะครับจะประกอบไปด้วยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือน้ำหมัก สูตรสำหรับ ไอ สูตรสำหรับ ใช้ บำรุงดินบำรุงราก นะครับแล้วก็ กระตุ้นรากแล้วก็สูตรที่ไล่แมลงนะครับ แล้วก็เพิ่มเพิ่มเพิ่มเข้าไปก็จะมีเหล้าขาวนะครับ เหล้าขาวเนี่ยครับ เนี่ย นะครับใส่ไปหนึ่งขวด นะครับ ตามด้วย ใบยาสูบนะครับ ตะไคร้หอม ใบเตยหอมนะครับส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 ับแล้วก็ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ อย่าลืมนะครับใบยาสูบไอ ไอยาสูบอะครับ นะครับที่ที่มันฉุนๆหน่อยนะครับแล้วก็ จะมี เปลือกสับปะรดนะครับถ้าไม่ใช้เปลือกสับปะรดก็เราใช้น้ำส้มสายชูได้ น้ำส้มสายชูหมักนะครับแล้วก็ใช้ น้ำยาล้างจานนะครับยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับที่ จะเราเราทำไว้เป็นตัวจับใบนะครับแล้วก็ ส่วนอื่นๆนะครับก็จะมี สะเดาป่านะครับ กิ่งบอระเพ็ดนะครับแต่ว่ากิ่งบอระเพ็ดเนี้ย หาไม่ได้ก็เลยใช้สะเดาป่าแทนนะครับทุบๆๆแล้วก็ใส่เข้าไป นะครับในนี้ก็จะมีขี้เถ้านะครับขี้เถ้า เป็นตัวปรับ ความ ความเป็นกรดเป็นด่างของของดินนะครับผม เนี่ยเราใส่ลงไปแล้วก็หมักไว้ วันนี้ได้ที่แล้วเดี๋ยวเรากรองใส่ขวดไว้นะครับ นี่ครับเตรียมภาชนะไว้ ส่วนที่เราเห็นสี่ขวดนั้นเป็นน้ำมังคุดหมักนะครับ ก็คือใช้มังคุดที่หล่นลงมาแล้วก็ผ่าซีกนะครับแล้วก็ผสม กับน้ำแล้วก็หมักไว้ น้ำหมักน้ำมังคุดนี้หมักไว้ประมาณปีกว่าแล้วนะครับผม โอเคครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะเป็นกำลังใจให้กับ Jimmy Kon Pert Tang นะครับ Jimmy Kon Pert Tang ก็จะมีอะไรดีๆมาให้กับเพื่อนๆนะครับ ได้ชมกันนะครับแล้วก็ฝากด้วยนะครับน้ำหมักนะครับน้ำหมักสูตรไล่แมลงนะครับสูตรไล่ ไล่กระรอกนะครับแล้วก็สูตรสำหรับบำรุงดินบำรุงบำรุงรากนะครับ โอเคครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ Jimmy Kon Pert Tang ด้วยนะครับ ครับคลิปนี้ก็ แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ